คะ
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการทำหน้าที่ของสสพรรคฝ่ายค้าน
ค่ะ
ซึ่งจำนวนที่เขาเหลืออยู่
ค่ะ
หลังจากถูกจัดการกันมาตั้งแต่ อนาคตใหม่ก้าวไกล นะครับทั้งสองจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งก็เหลือชุดณปัจจุบัน แต่สิ่งที่เราแลเห็นก็คือว่า ผู้แทนคนหนุ่มคนสาวนั้น
ค่ะ
ต่างได้พัฒนา
อืม
นะครับยกระดับการอภิปราย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการใช้ iPad นี่น้อยมาก
อ่าก้มอ่านน้อย
นะครับแล้วก็ท่วงทำนองซึ่งความจริงเนี่ยเขาจะมีความมั่นใจอยู่แล้ว
ค่ะ
คืออายุของเขาเนี่ยมันสามารถใช้ความจำกันได้เลย นะครับแล้วแล้ว เพิ่มความมั่นใจและเขาก็ได้แสดงความมั่นใจ
ค่ะ
แล้วหลายคนก็ได้อภิปราย นะครับอย่างมีเนื้อหาสาระ พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับตั้งแต่บิ๊กป้อมลงมาไล่เรียงเนี่ยนะครับ หลายคนก็อภิปรายดีๆ
อืม
นะครับพรรคไทยสร้างไทย จากผู้แทนหกคนเนี่ยเหลือหนึ่งคน
ค่ะ
ก็อภิปรายใช้ได้
ค่ะ
นะครับ
ก็
ในซีกของรัฐบาล
ค่ะ
นะครับซีกของรัฐบาล จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าความเป็นจริง ฝ่ายค้านเขายื่นญัตติอภิปราย นายกรัฐมนตรีเพียงแค่ตำแหน่งเดียว
นายกคนเดียว ค่ะ
แต่ว่าตัวนายกรัฐมนตรีซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย ทีมของนายกรัฐมนตรีควรจะทำการบ้าน
ยังไงคะ
ให้นายกได้อ่านในช่วงระยะเวลาสองสัปดาห์
อ๋อ
คือการเก็งข้อสอบอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่สามารถคาดการได้
อืม
อย่างน้อยที่สุดก็จะได้มีประเด็น มีเนื้อหาสาระ
อืม
เป็นความรู้รอบนะครับสามารถหยิบฉวยตอบได้ทันที
อืม
ส่วนประเด็นวาจาทศิลป์นั้น
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องรองนะครับแต่ว่า
อ่า
กลับกลายว่าถูกนำมาใช้เป็นเรื่องหลัก
อืม
ความจริงไอ้แก๊กพื้นๆนั่นนะ มันไม่ได้บ่งบอกถึงความฉลาด หรือว่าความสามารถเหนือคนอื่น
ค่ะ
แต่ทำให้ถูกมันถูก ดูเนี่ยนะครับว่ามันเหมาะกับการเป็นนายกที่มาพูดการตอบโต้แบบนี้หรือไม่
อืมนายกก็ย้ำบอกว่าก็เนี่ยนายก Gen Y ก็ตอบแบบนี้แหละ
คือมันไม่ใช่เรื่องเจนไหน
ค่ะ
เพราะฝ่ายค้านเขาตั้งข้อกล่าวหา
ค่ะ
นะครับเขาอภิปราย ในแต่ละประเด็นที่จะสื่อไปยังนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีที่มอบหมายกับรัฐมนตรีได้ตอบความจริงตัวเองก็ต้องต้องตอบเรียงข้อเหมือนกัน
อืม
นะครับตามการอภิปรายซักฟอก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการตอบด้วยวิธีเนี่ยนะครับใช้ เขาเรียกว่าใช้เป็นมุกบางทีก็เช่นตอบพลเอกประวิตร
อืม
นะครับ
ท่านสมาชิกผู้อาวุโส
นะครับพูดเรื่องนาฬิกาของตัวเอง
ค่ะ อ่า
เพื่อจะเหน็บแนมเรื่องนาฬิกาเพื่อนแล้วก็ใช้คำว่าไม่เป็นความจริง
ค่ะ อ่า
ซึ่งเป็นคำที่พลเอกประวิตรเคยเคยพูด
พูดไว้ ค่ะ
ซึ่งพลเอกประวิตรนะครับอายุเจ็ดสิบกว่าจะใกล้แปดสิบเนี่ย
ค่ะ
เขาพูดคำนี้ก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขัน
อืม
แต่ว่าของคุณอุ๊งอิ๊งมันไม่ใช่ว่า ความเป็นจริงนั้นเนี่ยต้องลุกขึ้นมาขอบคุณเขา
ค่ะ
ที่เขาอภิปรายอย่างมีมิตรไมตรีทั้งที่จริงประเด็นต่างๆเนี่ยก็มีการเปิดประเด็นนำร่องไว้มากมาย
ค่ะ
มันจะได้ดูสภาพเนี่ยนะครับว่าการที่จะใช้วาจาทักษิณกับผู้ที่มีอาวุโสสูงกว่าเนี่ย
อืม
นะครับถ้าตัวเองมีความนอบน้อมถ่อมตนเสียบ้างเนี่ย
ค่ะ
แบบอดีตนายกยิ่งลักษณ์มันก็จะดูดีกว่านี้
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งตอบเรื่องกรณีหลบเลี่ยงหรือหนีภาษีเนี่ย
อ่า
พี เอ็น ที่วิโรจน์ลักษ
คุณวิโรจน์
ณะวิโรจน์
ลัคนาอดิศร
ได้ลุกขึ้นอภิปราย
อ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะไปกรมสรรพากรด้วยค่ะ
เพราะนี่นะครับสิ่งที่วิโรจน์เขายกขึ้นมาอภิปราย เขาไม่ได้ถามว่าใครเสียภาษีมากกว่ากัน
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับ ว่าได้เป็นการหลบเลี่ยง เจตนานะครับที่จะหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีหรือไม่ คือผมเองก็เห็นใจเนี่ยครับว่าอธิบดีกรมสรรพากร
ค่ะ
ความเป็นจริงคนปัจจุบันน่าจะศึกษา ชีวิตของอดีตอธิบดีกรมสรรพากรคนต่างๆแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร
อืม
ที่ไปต้องคดีทางอาญา มีคำพิพากษาจำคุกเนี่ย
ค่ะ
เพราะเนี่ยนะครับ คำว่านี่นะครับว่าใครก็ใครก็ทำ
อืม
มันไม่ใช่ใครทำได้
ค่ะ
นะครับคนทั่วไปแต่ว่า
ประชาชนทั่วไปก็ทำได้
แต่ว่าไม่ใช่คนที่มีตำแหน่ง
นายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรี ซึ่งนะครับจะต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรม
ค่ะ
ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และต้องเป็นแบบอย่าง
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามที่วิโรจน์จะไป ถามอธิบดีกรมสรรพากรนั้น
ค่ะ
ก็คงจะได้แลเห็นกันแต่เรื่องนี้เนี่ย นะครับเขาสามารถขยายผลต่อ และความเป็นจริงถ้าจะส่งไปที่จุดที่ง่ายที่สุด
อืม
คือส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเลยเข้าชื่อหนึ่งในสิบ
อ้อเหรอคะ
นะครับโดยไม่ต้องผ่านปปชเลยก็ได้
อืม ค่ะ
นะครับปปชก็ใช้เวลากันเสียเปล่า
อืม
แล้วก็ นะครับเรื่องของอันพาย เรื่องของที่โรงแรมที่โคราชเนี่ย
ค่ะ
นะครับความจริงเนี่ยนะครับเรื่องนี้เข้าชื่อหนึ่งในสิบส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ได้โดยทันทีเหมือนกัน
อ๋อไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอ้อมทางไหนเลยยิงตรงเลย
นะครับ นะครับก็ก็คือหมายความว่าผ่านปปชก็ได้
ค่ะ
แต่ความจริงถ้าต้องการเห็นผลเลยเนี่ยนะครับ
ก็ยิงไปตรงนู้น
ก็หลายเรื่องนี้นะครับมันมีคำพิพากษา
ค่ะ
ของศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่แล้ว
มีบรรทัดฐานไว้แล้ว
นะครับเรื่องนะครับเรื่องไอ้กฎหมายเรื่อง พี เอ็น เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามก็ขึ้นอยู่ว่าหลังจากนี้ที่เขาจะใช้ยุทธการ นะครับไอ้โรยทาเกลือกันต่อเนี่ย
อ่าโรยเกลือ
นะครับว่าจะไปถึงตรงไหนอย่างไร
อืม
แต่แน่นอนที่สุดเนี่ย หลังจากการอภิปราย เสียงต่างๆบางเสียงมันไม่น่าจำเป็นมัน ผมนะครับ
อย่างเช่น
เช่นเสียงหนึ่งเสียงจากเสรีรวมไทย
อ่า
จำและห้าเสียงจากไทยสร้างไทยเนี่ย
ไทยสร้างไทยไทยสร้างไทยเหลือแค่หนึ่งเอง
ซึ่งความจริงก็เห็นใจคุณหญิงหน่อยเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับไปหาเสียงเกือบตายกันทั้งนั้นนะ
อืม
แต่ว่าเมื่อการเมืองมันเป็นแบบนี้ต้องการเอาชนะค้าคานกันแบบนี้
ค่ะ
และความจริงก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะเขาก็เลือกข้างตั้งแต่วันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว ส่วนลูกพรรคเสรีรวมไทยนั้นผมก็รู้จักนะครับเขาเป็นลูกพรรคไทยรักไทยมาเก่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เมื่อพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ตรวจสอบเรื่องชั้นสิบสี่มาก
ค่ะ
ก็ภาพปรากฏนี้ให้เห็น
อืม
แต่ว่า ความจริงก็ไม่ได้นะครับว่าจะโชว์เหนืออะไร
อืม
และก็ยิ่งทำให้พลเอกเสรีพิสุทธิ์นั้น เขาก็ต้องมีความคับแค้นเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับว่าเขาลาออกจากการเป็นผู้แทนให้อะ
อ่าแล้วเลื่อนลำดับให้
เหมือนคุณหญิง สุดารัตน์ลาออกจากการเป็นผู้แทน นะครับในระบบบัญชีรายชื่อได้คนละหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าผลลัพธ์กันแบบนี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น นะครับผมเชื่อว่าสังคมไม่ได้มีความตื่นเต้น
อ่า
แม้ว่าจะได้อีกหนึ่งเสียงจากปูอัดไป
ค่ะ <laughs> ชัยยามพวาน
นะครับก็ ก็ถามว่านี่นะครับ
ค่ะ
มันทรงคุณค่าอะไรนักหนาล่ะนะครับในในบรรดาเหล่านี้ก็คือหมายความว่า
อืม ค่ะ
ในทางการเมืองนั้นเสียงมันมากอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ที่แน่ๆอย่างพรรคประชาธิปัตย์สี่คนเขาก็ยืนกรานงดออกเสียง
ค่ะ อ่า
นะครับ คือผมว่าเนี่ยนะครับผลลัพธ์เนี่ย ในทางการเมืองเนี่ยต้องดู หลังจากการลงมติไป
อืม
คือการลงมติอย่างไรพวกมากลากไปอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากลงมติก็ได้รับข่าวอยู่สองข่าว
ยังไงคะ
ข่าวแรกก็คือที่ระบุมาคุณภูมิธรรม เวชยชัยกับคุณทวีสอดส่องเนี่ย
ที่ศาลรัฐธรรมนูญรับ
ที่ศาลรัฐธรรมนูญประทับรับฟ้องเนี่ยนะ
แล้วเอกฉันท์ด้วย
เป็นเสียงเอกฉันท์
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับขั้นตอนการทำคำชี้แจง ถัดจากนี้เนี่ยครับไปล้อคดีเรื่องคุณเศรษฐาได้เลย
ยังไงคะ
ก็สิบห้าวัน ทำคำชี้แจงขยายได้สองครั้ง
อ๋อ
นะครับและเรื่องนี้จะไปอย่างรวดเร็ว
ไทม์ไทม์ไลน์จะใกล้ๆกัน
ถูกต้องแล้วก็ส่วนทาง
อ่า
กรณีของ ดี เอส ไอ ยังต้องใช้เวลา
อืม
นะครับกับพยานจำนวนมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องการถอดถอนทั้งสองคนนั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการโหวตให้กับคุณอุ๊งอิ๊ง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็รัฐบาลก็ได้ข่าวชิ้นนี้ไปเต็มๆด้วยเสียงเอกฉันท์
อืม อ๋อ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาพร้อม
ค่ะ
กันในวันนี้
ค่ะ
ก็คือแพทแพทยสภา โดยประธานอนุเนี่ยได้แถลงแล้วว่า ได้ทำการสอบสวนเป็นที่ยุติ
ค่ะ
เก้า สิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
จะเข้าสู่ที่ประชุมใหญ่
ค่ะ
ในวันที่สิบเมษายน
สิบ เมษาอีกไม่กี่วัน
ถูกต้อง
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วค่ะ
ทุกเรื่องเนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามนั้น ใครจะคิดได้เปรียบอย่างไรก็แล้วแต่เถิด แต่ในทางการเมืองนั้น อารมณ์ของผู้คนผมก็เดินสายออกตะเวนวันนี้ต่างๆเวลาไทยเห็นโพลอะไรนั้นเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ของรัฐบาลก็เป็นรองทุกที่ทุกทาง
ค่ะ
ในเรื่องความความน่าเชื่อถือ
อืม
เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ รัฐบาลเองก็สามารถที่จะใช้โอกาสได้ผมยกตัวอย่างว่า อย่าว่าแต่รัฐบาลนะรองประธานสภาอย่างภราดร
ค่ะ
ปริศนานันทกุล ซึ่งครั้งนี้ก็โดดเด่นมากกลายเป็นที่ยอมรับ
อืม คนชมเยอะมากค่ะ
นะครับเพียงแค่ช่วงข้ามคืน
อืม
ของการทำหน้าที่เพียงแค่ตรงไปตรงมาเท่านั้นเอง
ค่ะ ยึดหลัก
ยึดหลักตรงไปตรงมาก็บังคับว่ายังไงก็ว่าอย่างนั้น นะครับแล้วก็เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
ก็ได้รับการยอมรับคือนอกเหนือจากการทำหน้าที่ของฝ่ายค้านและรัฐบาลแล้ว
อืม
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากวันนี้ไปการเมืองมันก็ จะเริ่ม นะครับอุณหภูมิร้อนแรงกันตามลำดับ
อื
แต่ว่าทุกเรื่องนั้นนะครับเราต้องจับตาดูแพทยสภา
ม ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่ ที่ละสายตาไม่ได้
ค่ะ
เพราะเป็นหัวใจของของเรื่องราวชั้นสิบเอ็ดเอ้ยชั้นสิบสี่
ค่ะสิบสี่ ค่ะ
นะครับที่รังสิมันต์โรมเขาได้เรียงเรื่องอภิปราย
อภิปรายค่ะ
ว่านี่นะครับ ว่า คณะกรรมการแพทยสภานั้น จะมีมติเป็นเช่นไร
อืม
คือถ้าชี้ว่าผิดเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุด ก็จะเรียงเรื่องไปยังหน่วยงานต่างๆไม่ว่าปปช.หรือแม้แต่กระทั่งศาลฎีกาก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้เราก็ไป ไปประมาทไปกระพริบตาก็ไม่ได้
อืม
บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้
<chuckles> ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่า ใครจะกล้าแลกกับความเสียหายของบ้านเมือง
อืม
เหมือนพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการประชุมครม.เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ การชุมนุมที่สะพานมัฆวานเนี่ยนะครับ
ยังไปอยู่ไหมคะ
ยังก็ยังคงอยู่
อ่า อยู่
นะครับการนัดหมายนะครับของคณะชุดใหญ่เนี่ยนะครับก็ก็ยังนัดหมาย
ค่ะ
เหมือนเดิมอยู่
ก็คือพรุ่งนี้ สิบโมง
ครับ
ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลอ่า
ถูกต้องคือพี่น้องไปก่อนสักเก้าโมง
ค่ะ
นะครับไปนั่งพักผ่อนนั่งอะไรกัน
อ่า
แล้วก็ดูบรรยากาศนะครับของพรุ่งนี้ เพราะประมาทอะไรกันไม่ได้ในแต่ละสถานการณ์คือการเมืองมันก็เดินเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับใครคิดว่าข่าวชนะกันดีๆเนี่ย
อ่า
นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะครับโยนติ้วแพทยสภาก็โยนติ้ว
อืม
นะครับมีการนัดหมายกันมาแล้วทุกอย่างจะกระชับพื้นที่นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของพรรคฝ่ายค้านนั้น
อืม
เขาจะขยับเร็วขนาดไหนแต่ประเด็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นบิ๊กป้อมหรือผู้นำฝ่ายค้าน
อืม ค่ะ
นะครับที่ได้พูดนะครับรวมกระทั่งทุกคนนั้น
ค่ะ
บางเรื่องก็สามารถมันเดินทางต่อได้
อ่า
นะครับก็คืออย่าไปแข่งเรื่องจำนวนเสียง
ค่ะ
ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
สู้ไม่ไหวอยู่แล้ว
ซึ่งยังไงก็แพ้
ค่ะ
นะครับเขาจะเอางูเห่าเพิ่มมาเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีความหมาย
แต่ให้ไปต่อที่บอกว่าจะโรยเกลือ แล้วคุณจตุพรบอกว่าไปที่จุดเลย แล้วไม่จำเป็นต้องอ้อมด้วย อย่างยิงตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเลยก็ได้
เพราะว่านี่นะครับเพราะว่ากรณีอันพายนี่ก็จบแล้ว
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าได้รับโอนตอนอายุสิบเอ็ดนะ
อืม
มาดูตอนคือตอนที่โอนต่อเนี่ยอายุสามสิบแปด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าประเทศนี้เคยลงโทษเอปรินาไว้อย่างไร
อืม ครูโอ๊ะด้วย
ครูโอแม้กระทั่งช่อพันนิกา
อ่า
นะครับแม้คนละคดีไว้อย่างไร
ค่ะ
ก็ควรที่จะปฏิบัติต่อคนอื่นเฉกเช่นนั้น
อืม
ในทุกเรื่องราว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็สามารถไปต่อได้
อ่า
แม้กระทั่งที่เขาใหญ่ก็พิสูจน์ไม่ยากพิกัดอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะเทมันเล่
นะครับเพราะอย่างไรก็มันก็พิสูจน์เรื่องภาษีก็เฉกเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ว่าคำวินิจฉัยกรณีนี่นะครับ
อ่า
คำพิพากษาของศาลฎีกากรณีคุณทักษิณนะ ซึ่งมีศาลชี้ลักษณะนี่นะครับการกระทำอย่างเดียวกันนั้นนะ
ค่ะ อื
ว่าว่าท้ายที่สุดนะครับ
ม
ที่อธิบดีกรมสรรพากรผมก็น่าเห็นใจนะเขาคนหนุ่ม
ค่ะ
นะครับลูกคุณปลอดประสบ
อืม
แต่ว่าก็เตือนว่าให้ไปศึกษา
อืม
นะครับเรื่องราว ของอดีตอธิบดีซึ่งเขาก็พูดในวันที่พรรคไทยรักไทยมีอำนาจหรือแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยมีอำนาจ
เหมือนกันเลย
มันก็ไม่มีอะไรต่างกันหรอกแต่ว่า
เอ๊ะแล้วที่ค่ะ
วันที่อำนาจมันเปลี่ยน
อ่าเอ่อ
นะครับก็เป็นอีกอย่างนึง
การที่นายกบอกว่าก็กะไว้อยู่แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวปีหกเก้าก็จะไปโอนจะไปจ่ายกันแล้วเนี่ยมันมันเป็นเกราะป้องกันได้ไหมคะ
คืออย่างไรก็ตาม
ค่ะ
นะครับ มันก็อยู่ที่ดุลพินิจขององค์กรถัดจากนี้ไป
อืม
เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนายกเองก็รู้ตัวดี
ค่ะ
ว่าตัวเองนะครับครอบครัวตัวเองถูกเอ็กซเรย์
อืม
มาตั้งแต่สิบเก้ากันยายนปีสี่เก้า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยิ่งจะต้องระมัดระวัง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกรณีสามกอล์ฟอันพายจนกระทั่งโรงแรมที่เขาใหญ่
ค่ะ
และประเด็นเรื่องภาษี
ค่ะ
นะครับเพราะมีคำพิพากษา
อ่า
ให้เห็นกันอยู่แล้วว่าที่ผ่านมานั้นเรื่องอย่างไร และข้าราชการเนี่ยนะครับมีใครที่มีอันเป็นไปบ้าง
อืม อืม
นะครับความจริงก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร
ค่ะ
นะครับเรื่องนี้ก็พิสูจน์นะครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
ว่ากันตามเนื้อผ้า
เพราะฉะนั้นการที่นายกบอกว่าดิฉันเชื่อว่าดิฉันเนี่ยจ่ายภาษีเข้ารัฐมากกว่าคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยได้ เพราะมันมีบรรทัดฐานกรณีของคุณทักษิณเมื่อครั้งก่อนเนี่ยเป็นตัวเปรียบเทียบอยู่
คือผมว่าเนี่ยครับสิ่งที่สำคัญเนี่ย
ค่ะ
การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อ่า
มันมันต้องเหนือกว่าบุคคลธรรมดา
อืม
นะครับไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีความเท่าเทียมของความเป็นมนุษย์
ค่ะ
แต่ต้องมีมาตรฐานทางจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม นะครับคือข้าราชการผมก็เตือนเตือนว่า ให้ศึกษาแนวทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาไว้
ค่ะ
นะครับที่ไม่เข้าประชุมคดีพิเศษเนี่ยนะครับสองครั้งติดต่อกัน
อืม
นะครับสามคนชัดเจน
ค่ะ
นะครับเขามีบทเรียนในยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด
อืม
นะครับเขาไปชุดสุดท้าย
ค่ะ
นะครับครั้งนี้เขาไปชุดแรกเลย
ค่ะ
นะครับคือการเมืองที่เอาอะไรแน่นอนไม่ได้
อา
ความเป็นจริงเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นที่สสเนี่ยนะครับกุดดี้ของ พรรคประชาชนอภิปรายเรื่องการไปประการไอโอนั้น
ค่ะ
ก็เห็นอยู่แล้วว่า นะครับฝ่ายความมั่นคงก็ไม่ได้ไว้วางใจอะไร นะครับกับกับสถานการณ์
สักพักเดียว ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนั้น พอประธานสภานะครับรองประธานทำหน้าที่ประธาน
ไม่ให้อภิปราย
ไม่ให้อภิปรายคนยิ่งแห่ไปดูอีก
ค่ะ อยากรู้มากขึ้น
ความจริงสมมุติว่าคนจะดูสักร้อยหนึ่งพอไปห้ามเนี่ย
ค่ะ อา
ทีนี้คนดูเป็นพันเลย เอาหลักการง่ายๆก็แบบนี้แต่ว่าชี้ได้สะท้อนให้ชัดว่า
อืม
มันไม่มีใครไว้วางใจใครกันนะ
อา เพราะฉะค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็เคยเนี่ยนะครับออกขึ้นโปสเตอร์ประณามเรื่องชุดปฏิบัติการ ไอ โอ
อืม
ต้องตัดงบประมาณแต่วันนี้ก็กลายเป็นหนังคนละม้วนกันไป
ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เสียงโหวตไว้วางใจนายกแพทองธารที่ สามร้อยสิบเก้า เสียงกับข่าวอีกหนึ่งชิ้น สองชิ้นที่ออกมาพร้อมกันก็คือศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาคดีที่มีการไปร้องทั้งคุณทวีแล้วก็ทางด้านของคุณภูมิธรรมรวมไปถึงแพทยสภาที่ได้มีการแถลงเนี่ยคุณจตุพรมองว่ามันจะเอามาบอกว่าวันนี้รัฐบาลชนะและแข็งแกร่งมากๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสรีรวมไทยยังสนับสนุนงูเห่าเกิดเต็มไปหมดแข็งแกร่งสุดๆพอมาเจอข่าวนี้จะมีปฏิกิริยาจากพรรคร่วมรัฐบาลอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ
คือคอยดูถัดจากนี้ไปอีกหลากหลายเรื่องราวคือการเมืองเขาเจรจากันเป็นตอนๆไม่ใช่ว่ารวมทุกตอน
อ่า อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในตอนนี้เมื่อยังเป็นอื่นกันไม่ได้เนี่ยนะครับก็ต้องยกมือกันไป
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ว่ากัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเรื่องราวถัดจากนี้ไป
อ่า
กับสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ย ซึ่งนักการเมืองสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ตลอด
จะห้าปีสิบปีหรือตลอดชีวิตก็ตาม
อืม ค่ะ
นะครับซึ่ง ซึ่งแต่ละคนนั้นนะครับก็แหยงกับเรื่องเหล่านี้เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คือวันนี้ไม่ได้หมายความว่า ทุกเรื่อง นะครับไม่ว่าเรื่องบ่อนคาสิโนในนาม Entertainment Complex เรื่องการพนันออนไลน์มันจะง่ายนะ
ค่ะ
นะครับหรือว่าเก้าสิบเก้าปีที่ต่างชาติมันจะง่าย หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องเขตพื้นที่ไทยกัมพูชา มันจะง่ายทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็คือว่าภาคประชาชนก็เดินต่อ
ค่ะ
และก็ที่สำคัญคือองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับถ้าดูทิศทางอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับทันควันกันนะเพียงแต่ว่าอาจจะอธิบายว่ายังไงก็ประชุมวันพุธกันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าทุกเรื่องเนี่ยต้องไม่ลืมว่าเอกฉันท์
อืม
รวดเร็วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็รองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทุกเรื่องราว
คือคุณภูมิธรรมค่ะ
นะครับมันไม่ได้อธิบายความว่าบัดนี้เนี่ยมันมันเบ็ดเสร็จแล้วไง
อืม
มันมีอะไรเบ็ดเสร็จหรอกนะครับเอาละนะครับอย่างไรก็ตามคือในแต่ละส่วนในแต่ละองค์กรแม้ว่าจะมีความพยายามใครไปทำอะไรมันก็ไม่ได้มีความลับกันหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวาดหวังกันว่านะครับหน่วยงานที่ทำหน้าที่เนี่ยนะครับควรจะเลือกเอาประเทศมากกว่าตัวบุคคล
อืม
ถ้าคุณเลือกเอาตัวบุคคลเลือกเอาผลประโยชน์อื่นใดแล้วให้ประเทศชาติเสียหายเนี่ย
ค่ะ
นะครับคุณก็นอนตายตาไม่หลับหรอก
อืม ซึ่งถ้าดูจากไทม์ไลน์สองข่าวที่อาจจะเป็นข่าวไม่ค่อยสู้ดี หรือว่าอาจจะต้องลุ้นกันอย่างข่าวแพทยสภาหรือศาลรัฐธรรมนูญ แพทยสภาไทม์ไลน์มาก่อน สมมุตินะคะคุณจตุพรว่าไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบกับทางคุณทักษิณก็ตามมันจะไปส่งผลต่อคดีที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยไหมคะ
ก็แน่นอนที่สุด <coughs> ถ้าผลเป็นลบเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นอื่นได้ไง
อืม
แต่ผลเป็นบวกเนี่ยนะครับก็ไปเรื่องอื่นๆต่อ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเนี่ยนะครับต้องถามแพทยสภาเนี่ยว่าองค์กรนี้คุณตั้งมาเพื่ออะไรก่อน
อืม
นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองเนี่ยนะครับเอาวิญญูชนปกติเนี่ยทุกคนก็เห็นความผิดปกติกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่ทำให้ตรงไปตรงมาเท่านั้นเองนะครับคุณจะเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้าได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่าเขาจะได้ทำอย่างมืออาชีพเราไม่ได้บอกว่าไปเปลี่ยนดำเป็นขาว
ค่ะ
หรือว่าเปลี่ยนขาวเป็นดำ
ค่ะ
แต่ต้องเข้าใจแบบที่ผู้นำฝ่ายค้านสรุปอ่ะยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเราเสียกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอาทักษิณออกไป
อืม ค่ะ
นะครับผ่านมายี่สิบปีก็ต้องเสียกระบวนการยุติธรรมเพื่อเอาทักษิณกลับมาเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรต้องรู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้านะครับปัญหาของชาติบ้านเมืองประชาชนเนี่ยเขากำลังสู้เรื่องบ่อนคาสิโน
ค่ะ
นะครับเรื่องการพนันออนไลน์นะครับเพียงแต่ส่วนแพทย์ก็ทำหน้าที่แพทย์
อืม
นะครับในแต่ละองค์กรต่างทำหน้าที่นะครับว่ากันตามเนื้อผ้าผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกนะครับแผ่นดินมันจะได้สูงขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยต่างคนต่างปล่อยต่างคนต่างเห็นผลประโยชน์ก็ดูการเสียกรุงศรีทั้งสองครั้งว่าเสียยังไง
อืม
และถ้าบ้านเมืองเนี่ยนะครับมันจบลงกันแบบเดิมๆกันอีกอะความเสียหายเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนกันอย่างไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครก็ตามที่ทำเรื่องอะไรกันไว้เนี่ย ก็คิดดีๆหน่อย
อืม
นะครับไม่ได้คิดว่าไอ้คุณเข้าข้างใคร
ค่ะ
เอาเข้าข้างความถูกต้องอะตามเนื้อผ้านะ นะครับถ้าแต่ละกระบวนการมันซื้อกันได้หมดอะ
ค่ะ
แล้วบ้านเมืองนี้มันจะเหลืออะไร
อืม เอ่อ เวทีของภาคประชาชนล่ะคะ คุณจตุพรที่บอกว่าหลังศึกอภิปรายของฝ่ายค้านเสร็จมีกำหนดออกมาหรือยัง
ก็ คงได้นะครับคงนัดหมายการประชุมอีกกันสักรอบ
อ่า
นะครับว่าจะเลือกเวลากันเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
เพราะความจริงเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการที่เป็นนักเคลื่อนไหวของทั้งสังคมและภาคประชาชนการเมือง ต่างๆเนี่ยเขาก็มีการบ้านครบถ้วนกันอยู่แล้ว
อืม
นะครับที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดกันตอนไหนอย่างไร
ค่ะ
เพียงแต่ต้องนัดหมายถึงความพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ว่าเมื่อลุกขึ้นมาอภิปรายนอกสภาแล้วนั้น
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่เรื่องวาจาทัศสิน
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องสะใจแต่ว่าเป็นประเด็นเนื้อหาเต็มๆอย่างน้อยที่สุดนะครับภาคประชาชนก็มีความเห็น
อืม ค่ะ
นะครับในแง่มุมหนึ่ง ในเรื่องที่เกิดความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยคงจะได้มีการประชุมและมีการนัดหมาย
อืม
กันอีกสักรอบนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ดู
อืม
after shock ของบรรดาพรรคฝ่ายค้านที่จะไปตามองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
หรือหน่วยงานราชการอื่นใดนะครับให้เขาเดินกันไปสักพัก
อ่า อ่า รอดูก่อนทั้งศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ปปชว่าจะเป็นอย่างไร ส่วนเนื้อหาจะมีอะไรที่แตกต่างไหมคะ คือเข้าใจว่ามันก็คงจะเหมือนกันหรือว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่า
คืออย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้วิธีการที่รัฐฝ่ายฝั่งรัฐบาลไม่มีข้อมูลใหม่
อ่า
นี่ใช้คำนี้
อืม อ่า
ไม่มีประเด็นใหม่ๆตัดข่าวมาเรียงกัน
ค่ะ อืม เอาสื่อมาพูด
คือเขาไม่เข้าใจว่าความเป็นจริงความจริงเขาก็เข้าใจ
ค่ะ
ในโลกนี้คุณจะหาเรื่องใหม่ที่ไหนมาอภิปราย
อืม
วันรุ่งเช้าก็เป็นเรื่องเก่าแล้ว
<laughs>
เพราะฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนั่น
ค่ะ
ทำไมนายบรรหารศิลปะอาชาเนี่ย นายกรัฐมนตรีเวลานั้น
ค่ะ
ถูกอภิปรายตั้งแต่วันเกิดวันแรกนะว่าเกิดในแผ่นดินไทยหรือแผ่นดินจีนกันแน่ และเนี่ยนะครับแต่ละคนที่ต้องคดีเนี่ย ในเรื่องจริยธรรมเนี่ย นะครับของนักการเมือง คุณช่อวันจบวันแรก นะครับวันจบมหาลัย
ค่ะ
เอปรินาเนี่ยนะครับยังไม่ได้สู่การเมืองด้วยซ้ำที่พ่อมอบมรดกให้
มอบมอบให้ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย การอภิปรายเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องที่ผ่านมาทั้งนั้น
อืม
และมันไม่รับการแก้ไขปัญหาเหมือนเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย
มันก็ต้องเป็นเรื่องเก่าที่เป็นปัญหา
ก็ถูกก็คือหมายความคุณจะเอาเรื่องใหม่ที่ไหนเรื่องใหม่คุณยังไม่ทำอ่ะ
อืม
เขาต้องอภิปรายนะครับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณ
ค่ะ
นะครับอาจจะเกิดขึ้นก่อนคุณมาเป็นแต่เกี่ยวข้องกับคุณไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ก็เหมือนตอบคำถามเรื่องการพายมันนู่นที่ตอนอายุสิบเอ็ดปี แล้วทำไมไม่ตอบอายุตอนที่ไปคืนอายุสามสิบแปดล่ะไม่ใช่คืนไปโอนต่อ
อืม ค่ะ
นะครับให้กับคนในครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าตอนปรินาเขาโดนนะ เพราะฉะนั้นไอ้มาตรฐาน นะครับเมื่อการดำเนินคดีลักษณะทำนองนี้กับใครนั้น คือเวลาตอบก็ต้องตอบให้อย่างครบถ้วนเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเอาสิบเอ็ดปีไม่บรรลุนิติภาวะไม่รู้เรื่องเอา ก็พูดได้เอาไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่ว่าระหว่างอายุยี่สิบ ถึงสามสิบเจ็ดปีสามสิบแปดปีคุณไปอยู่ที่ไหนมา
อ่า
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม การตอบเนี่ยนะครับอย่าจะตอบแบบแบบตอนเปิดเอาเอาตอนสุดท้ายด้วย เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ การว่าได้มาโดยสุจริตปัญหาก็คือว่า คำวินิจฉัยของ ของศาลเนี่ยครับทั้งศาลต้นศาลอุทธรณ์และไม่ยอมฎีกานั้นนะ เขาได้บรรยายพร้อม คำวินิจฉัยของที่ประชุมกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่เนี่ย เขาได้สรุปพร้อม นะครับรายงานของปปชทุกอย่างครบถ้วนหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย คือมันไม่ใช่ว่าใครไปรังแกใคร
ค่ะ
แต่เจตนารมณ์เนี่ยนะครับของคุณยายเนื่อม นะครับที่เขาต้องการมอบให้กับวัดนั้นเนี่ย พอมาเล่นแร่แปรธาตุเนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็เป็นที่รับรู้และจนกระทั่งสถานะที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นธรณีสงฆ์ สมบูรณ์แบบไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นนะครับผมก็ต้องการดูมาตรฐานนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็วาดหวังว่าพรรคฝ่ายค้านเนี่ย ซึ่งก็ขณะนี้ก็คงจะ ในซีกของทั้งพรรคประชาชน
ค่ะ
พลังประชารัฐนะครับพรรคคุณหญิงหน่อยก็เหลือเสียงหนึ่ง นะครับเสรีรวมไทยก็ไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะก็เหลือคุณเสรีพิสุทธิ์ซึ่งก็ลาออกจากเป็นผู้แทนให้ ให้บัญชีรายชื่อลำดับไปก็ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเถอะนะ ผมก็วาดหวังว่าเขาเข้าชื่อเนี่ยนะครับหนึ่งในสิบ
หนึ่งในสิบ
หรือมิฉะนั้นนะครับก็มีช่องทางภาคประชาชนอีกเยอะแยะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจการทำหน้าที่ของ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็ต้องไปให้มันสุด
ค่ะไปโรยเกลือกันต่ออย่างที่ได้บอกค่ะกลับมาที่เวทีประชาชนเวทีประชาชนเนื้อหาจะเป็นไปที่ไปตามความเคลื่อนไหวของคปท.หรือที่คุณจตุพรพูดในรายการไหมคะหรือว่าจะมีอะไรนอกเหนือ
นะครับ คือหลักใหญ่เนี่ยนะครับคงจะมีความหลากหลาย
ค่ะ อ่า
ทั้งมิติทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง
อืม
นะครับ คือหลายคนที่ไม่ได้เข้าสภา
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าอยู่ในภาคประชาชน บางคนอาจจะอยู่ในภาคการเมืองด้วยก็ได้
ค่ะ
นะครับที่มีความรู้มีความสามารถ นะครับในทางเอาทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เปิดตัวเปิดขึ้นมาพูดแล้วไม่อายคนอะ
อ่า
นะครับเรื่องบ่อน คาสิโนเรื่องการพนันออนไลน์แต่ละคนก็มาพูดเรื่อง เรื่องที่ดินนะครับแม้กระทั่งเรื่อง พี เอ็น เนี่ยเอา ในแง่มุมของนักเศรษฐศาสตร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องราวนั้นเนี่ยในส่วนของภาคประชาชน ที่เขามีฝีไม้ลายมือเนี่ย
ค่ะ
และเรื่องอื่นใดนะครับที่ยังไม่ได้ปรึกษาหารือกันมานั้นเนี่ย เขาจะได้นำมาฉายภาพ
อืม
และแต่ละคนก็เป็นเป็นเป็นนักพูดอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นะครับที่เขาจะสามารถอธิบาย และก็มีความรอบรู้
อืม
นะครับซึ่งได้ตอบสวนได้ครบทุกประเด็น
ค่ะ
คือวันนี้เนี่ยครับอย่างไรก็ตามนั้นนะคือเราได้เห็นอย่างหนึ่งผลของการอภิปราย นะครับการประท้วงที่เต็มไปด้วยการ ไม่มีสาระนั้นความทัศนคติเนี่ยนะครับ ความรู้สึกของประชาชนนี่เป็นปัญหา
ค่ะ
นะครับและยิ่งรองประธานสภาอย่างภราดรเนี่ยก็ทำหน้าที่เนี่ย
อืม
นะครับทำให้การประท้วงต่างๆมันยิ่งดู
ค่ะ
นะครับดูถูกด้อยค่าในสายตาของประชาชนทั่วไป นะครับและก็เสียงการไว้วางใจ นะครับกับข้อเท็จจริงที่ ที่การไม่ตอบปัญหาอะไรเนี่ยนะครับมันก็ไม่ตรงกับความเป็นจริงอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไม่มีปัญหาก็ก็วัดดูกันไป
ค่ะ ค่ะ